นัดกี่โมงอะนัดกี่โมง นี่กี่โมงเราก็ไม่รู้ แล้วเนี่ยไปสืบมาว่ารายการนี้จะให้อ๋องแบบไปปฏิบัติภารกิจ แล้วนี่ จะให้อ๋องทำอะไร ทำอะไร ไปจีบผู้ชาย อ๋องไม่ได้ถนัดเลยไงนึกออกปะ
อ๋องอ๋องวงมะลิ ทุกวันนี้
ทำไม
เจ๊อ๋อง
<laughs>
ทุกวันนี้คุณเป็นลุกหรือรับ อ้าปากกว้างๆเหมือนเวลาอมอย่างอื่นนะอ้ากว้าง
เอาอย่างหนึ่งสอง เอาล่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ไปติดตามเลยละกันว่าอ๋องจะเจออะไรบ้างในรายการปอบปะล่ะไอ้ปอบปะล่ะ